สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีอีกหนึ่งวันนะครับ สวัสดีอีกหนึ่งโปรโมชั่นนะครับ วันนี้กับโปรดีทีเด็ดความเหมือนที่แตกต่างนะวันนี้กับชุดเครื่องเสียง4คูณ4ลำโพงโครงหล่อนะครับ ID 18 นิ้ว ICS นะครับลำโพงโครงหล่อ แล้วก็ตู้เสียงกลาง V2 ครับกิฟแหลมยูนิตคอม CC นะครับวันนี้กลาง V2 ประชันกับตู้ sub bass เทอร์โบ 18 นิ้วไม่อัตราภูเขา4คูณ4เรามาชมกันว่าชุดนี้ราคา 65,000 บาทมีอะไรกันบ้างวันนี้ลูกค้ารอรับแล้วหน้าร้านนะวันนี้ 5 กุมภาพันธ์นะครับ 2564 วันนี้ออกกันทั้งหมดกี่ชุดแล้ววันนี้อาจารย์กะ ชุดนะ ห้าชุด ชุดซิลสี่ห้าชุดเนาะหกชุดกับชุดนี้เกือบ 6 ชุดแล้ววันนี้นะครับอัดกันไปแน่น 6 ชุดวันนี้อาจจะไม่ชุดไหนอาจจะยังไม่ได้อัปเดตเนาะบางชุดก็ยังไม่ได้อัปเดตบางชุดก็อัปเดตไปแล้วนะครับก็ต้องขออภัยด้วยบางท่านก็ ลูกค้ามาเยอะหน้าร้านอาจจะไม่ได้ถ่ายครับบางท่านก็ออกไปวันนี้ก็ออกไปส่งที่ มหาสารคามไปที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับวันนี้วันที่ 5 กุมภาพันธ์ก็ไปที่สกลนครหนึ่งทีมนะวันนี้ออกทุกคันนะวันนี้กับทีมงานเครื่องเสียงกับนายฮ้อยเครื่องเสียงเมืองอุบลกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงอุบลราชธานีเอามาชมชุดนี้ 65,000 บาทมีอะไรกันบ้างอ่ะมาดูครับมาดูครับ ไปที่ตู้ sub bass มาที่ตู้ sub ก่อนครับ ค่อนข้างที่จะรกหน่อยครับวันนี้หลายชุดจริงครับวันนี้ทั้งมือหนึ่งแล้วมือสองพร้อมกันนี่สีนี้ก็สวยนะนี่ เนี่ยชุด 65,000 บาท ถ้าเพิ่มเป็นสีนี้เพิ่มเป็น V3 ก็เพิ่มอีกใบละ1,300 บาทนะครับถ้าเพิ่มเป็น V3 นะครับ ตัวนี้เป็น V2 ครับนี่เป็น V2 ตัวนี้ เสียงกลางครับ V2 ตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานครับชุดแขนโรงงานตั้ง stack ได้ตัวนี้ 12 นิ้ว1คูณ1 4ใบนะครับแหลมยูนิตคอม CC ตู้เปล่า 1,950 บาท ตู้พร้อมดอก 4,000 บาทนะครับ ส่วนตู้ sub bass เป็นตู้ sub bass เทอร์โบ 18 นิ้วนะครับไม่อัตราภูเขาลำโพงโครงหล่อเป็นรุ่น ID รุ่น ICS นะตัวนี้เป็นรุ่นที่ว่าเป็นรุ่นตัวใหญ่ของ ID ที่ 18 นี้ที่เราทำในราคาบ้านๆนะตัวนี้นะตัวนี้ นะครับในล็อตนี้ของICS นะครับจะมี ICS แล้วก็ I 18 Pro ครับ 18 Pro 1,950 บาท ถ้าเป็น ICS ตัวนี้2,500 บาทนะครับ sub bass เทอร์โบพร้อมดอก 5,300 บาท ตู้ sub bass ตู้เปล่า 2,700 บาทนะครับ sub bass เทอร์โบไม่อัตราภูเขาขอบเหล็กตะแกรงเหล็ก สีระเบิดตัวนี้นะรุ่นยอดฮิตนะว่าเป็นรุ่นที่ขายดีลูกค้าสั่งเยอะตัวนี้นะครับพร้อมกับ rack ตัวนี้มี rack ก็เริ่มเนี่ยมาดูชุดแต่งครับดูชุดแต่ง มาดูที่ชุดแต่งครับวันนี้ก็ลูกค้ารอรับแล้ววันนี้อัดกันแน่นห้าหกชุดแล้ววันนี้ มิกเซอร์เป็นมิกเซอร์เป็นรุ่นนี่นะฮะ เป็น MG เป็นรุ่น 10 Channel ครับตัวนี้มี USB มีบลูทูธมีไฟ phantom 48 โวลต์เอฟเฟกต์100โปรแกรมนะครับ EQ ในตัว MC Channel ครับนี่ มิกเซอร์4 channel แล้วก็มี on off นี่ครับมี on off นี่ครับ on off มี on off นะครับแล้วก็มี effect ครับมี MP3 Bluetooth USB rack ไป rack 3ฝานะครับ rack 3ฝาเนี่ยนี่นะครับ ไป rack 3ฝาผิว Kevlar มีล้อมีฝาปิดข้างบนนะครับนี่ เราจะปิดให้ดูครับนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับ นี่ฝาบนก็ปิดอย่างนี้ครับนี่ฝาบนเวลาปิดเก็บง่ายครับเก็บงานง่าย ข้างหน้าก็ปิดนี่ครับประมาณนี้ครับ นี่เก็บง่ายครับนี่ นี่วิธีปิดเนี่ยนี่พร้อมรับงานพร้อมใช้งานเลยตัวนี้ครับ นี่ครับนี่ปิดแค่นี้เรียบร้อยเสร็จเป็นผิว Kevlar rack 12U ลึก24ผิว Kevlar ตัวนี้มีล้อเรียบร้อยหมดทุกอย่างในฝาปิดประมาณนี้ครับนี่นะฮะ นี่เราเปิดก็นี่ครับเปิดใช้งาน นี่ครับ ก็จะมี power amp 4 channel ครับตัวนี้ 1,200 วัตต์คูณ 4 ครับตัวนี้เนี่ย channel ละ 1,200 คูณ 4 แล้วมี EQ มี cross มีไมลอยแล้วมีปลั๊กไฟที่เด็ดนะตัวนี้เนี่ยแล้วก็สายทั้งหมด 10 เมตร 4 เส้นนะครับตัวนี้เราสายพวกสัญญาณครบหมดทุกอย่างชุดนี้ราคาอยู่ที่ 65,000 บาท 65,000 บาทกับชุด 4x4 ทั้งระบบนะครับกับโปรดีที่เด็ดความเหมือนที่แตกต่างที่อุบลราชธานีเอ้าเรามาฟังเสียงครับมาฟังเสียงกันครับเอ้า
สี่สี่สี่
มาฟังเสียงไหมครับวันนี้มาฟังเสียงไหมฟังเสียงไหมครับวันนี้
สี่สี่ฮอฮอจีวอจี สวัสดีครับจีจี เช็คเช็ควอจี
ฟังเอฟเฟกต์ครับ
สี่ จี เช็คสวัสดีครับทดสอบเช็คสวัสดีครับทดสอบ จีฮอฮอฮอจีวอจี
เนี่ยไมค์ก็มี2ตัวตัวนี้เป็นไมค์รุ่น UM15 ตัวนี้ไมค์2ตัวเป็นไมค์อลูมิเนียมตัวนี้ แล้วก็เป็นคลื่นตัวใหม่ตัวนี้เป็นคลื่นตัวใหม่แล้วตัวนี้นี่ครับคลื่นตัวใหม่ละ804ครับตัวนี้804ก็คือคลื่นที่เลย800ไปแล้วตัวนี้ครับนะฮะก็ฝากชุดนี้ด้วยก็แล้วกันนะครับกับโปรดีทีเด็ดความเหมือนที่แตกต่างที่อุบลราชธานี 65,000 บาทกับชุดโปรดีทีเด็ด 4x4 ทั้งระบบชุดนี้รับงานได้จริงลูกค้าก็ไปใช้ในการรับงานงานเครื่องไฟงานต่างๆร้องคาราโอเกะและว่างานเสพ ฉลองในงานพิธีกรรมต่างๆก็สามารถรับงานได้จริงตัวนี้ก็ฝากติดตามชุดนี้แล้วกันโปรดีทีเด็ดไม่อัตราภูเขาทั้งระบบ 65,000 บาทที่อุบลราชธานีเนี่ยลูกค้าก็มารอรับเราวันนี้ครับเนี่ยชุดเตรียมขึ้นรถเนาะ ไปสัมภาษณ์นะครับมาได้ใส่ครับเนี่ย
มาจากวารินครับ
วรินทร์ครับเนาะโอ้อยู่วรินทร์ครับนี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม นี่ครับ
สวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบาย ลูกค้ามารอรับเนี่ยชุดนี้แล้วก็จะตามด้วยอีกชุดหนึ่งเนาะก็เป็น8คูณ8ก็จะขึ้นรถต่อแล้วก็มี4คูณ4ชุดนี้พี่น้องจากมุกดาหารก็รอรับครับรอรับอีกหนึ่งชุดครับตอนนี้อาจจะเป็นวุ่นๆหน่อยครับวันนี้ก็มันหลายชุดจริงครับวันนี้ทั้งหมด6ชุดรับไปแล้ว ตอนนี้ไป6แล้วเนาะแล้วมีออเดอร์อีกกี่ชุดนะที่จะมี2ชุด ทั้งหมดวันนี้4คูณ4นะอยู่ประมาณ8ชุดเนาะ8ชุดก็เราก็เร่งทำทุกวันเนาะอัปเดตทุกวันให้ได้ชมทุกวันโปรดีที่เด็ดครับวันนี้เอ้าก็จะเร่งรีวิวอัปเดตหน่อยเพราะว่ามันก็มีอีกหนึ่งชุดที่รอรับในชุดนี้ใช่ไหม นี่ชุดนี้ครับนี่ชุดนี้รอรับก็ชุดนี้นะฮะเอา ว่ากันไปครับ5 กุมภาพันธ์โปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานีขอบคุณครับชุดนี้ 65,000 บาทนะครับลำโพงโครงหล่อรุ่น 18 นิ้ว ICS ไม่อัตราภูเขากลาง V2 ทั้งระบบเซตนี้ 65,000 บาทนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ